สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเชียงคานนะครับ จังหวัดเลยนะครับ เป็นงานออกพรรษานะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนนะครับ ไปชมบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
เชิญเลยครับ
ร้านชาชัยชาชิดนะครับ ของเราก็มานะครับ ที่เชียงคานจังหวัดเลยในงานออกพรรษานะครับ พรรษาเชียงคานจังหวัดเลยนะครับปี
ท่านที่ได้ยินเสียงนี้แล้ว
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้
เชิญแวะเข้ามาเลือกซื้อเนื้อย่างโคขุนรสชาติถูกปากราคาถูกใจ
เป็นวันแรกนะครับ ก็เชิญเพื่อนทุกคนนะครับมา เที่ยวชมนะครับ มีร้านอาหารเยอะมากมายนะครับผมวันนี้ก็มี
ไม้ละสิบบาทเท่านั้นครับ
คอนเสิร์ตนะครับมีคอนเสิร์ตทุกวันนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เราอยู่ตรงนี้นะครับ ทางมาเวทีคอนเสิร์ตนะครับเดินเข้ามาแล้วก็จะเจอเลยนะครับ
ถูกใจ ไม้ละสิบบาทเท่านั้นครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อย่าง โฮโลนะครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับเนื้อย่างโคขุนอร่อยอร่อย
ชาไทย
สดสดใหม่ๆคัดสรร
ชาเขียวนะครับ
ไม้ละสิบบาทสิบบาทสิบบาทเท่านั้น
ออกพรรษาเชียงคานนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
วันนี้วันแรกนะครับผม
ย่างโคขุนสูตรดั้งเดิมเนื้อย่างโคขุน
คนกำลังมาเยอะแล้ววันนี้นะครับ วันแรกนะครับ วันนี้มี บุกสุปกรณ์นะครับ
ไม้ละสิบบาทสิบบาทเท่านั้น
ร้านค้าเยอะแยะมากมายเช่นเดิม นี่ให้ดู น้ำจิ้มนะครับ เข้าไปข้างในเดินเป็นกิโลนะครับ เสื้อผ้าเยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้ก็เป็นเวทีคอนเสิร์ตอยู่ด้านหน้านะครับ ร้านเราอยู่ทางนี้นะครับ ทางเวทีคอนเสิร์ตนะครับ นี่วันแรกนะครับ ออกพรรษาเชียงคานนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ